เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by มาโน่ โพกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ สมาคมฟุตบอลไทยเผยประเด็นกุนซือทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีคนใหม่ในครั้งนี้ หลังจากที่ทางทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายร่วงรอบแรกชุด U ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศอุซเบกิสถาน กระทั่งโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะประกาศยุติการทำหน้าที่หัวหน้าโค้ชทัพช้างศึกชุด U ยี่สิบสาม ปี ล่าสุดพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงประเด็นในการแต่งตั้งกุนซือทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีคนใหม่แทนที่โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะนั้นยืนยันยังไม่รีบแต่งตั้งหัวหน้าโค้ชชุด U ยี่สิบสาม ปีเพราะโปรแกรมมีแข่งขันอีกทีปีหน้านะ โดยในเรื่องของโค้ชคนใหม่ของทีมชุด U ยี่สิบสาม ปีมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมเข้ามาปรึกษาตนแล้วแต่ได้บอกว่ายังไม่จำเป็นจะต้องรีบแต่งตั้งในเวลานี้เนื่องจากว่ากว่าที่ทีมชุด U ยี่สิบสาม ปีจะแข่งขันก็จะเป็นต้นปีหน้าเลยนะทางนี้มีการสอบถามถึงทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะมีการแข่งขันฟุตบอลสี่เส้าช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนจะมีการเรียกตัวชุด U ยี่สิบสาม ปีด้วยหรือไม่ซึ่งพี่ออสให้คำตอบนะว่าเนื่องจากกฎของฟีฟ่าเดย์ไม่ได้ครอบคลุมทีมชุด U ยี่สิบสาม ปีและก็ยังไม่ได้มีการแข่งขันอย่างเป็นทางการดังนั้นหากจะเรียกนักเตะเข้ามาเก็บตัวสโมสรมีสิทธิ์ที่จะไม่ปล่อยตัวเข้ามาก็ได้ฉะนั้นช่วงเดือนกันยายนจะไม่เรียกนักเตะชุด U ยี่สิบสาม ปีมาเก็บตัวฝึกซ้อมหรือมีแมตช์อุ่นเครื่องนะนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะมาคุยกันเรื่องประเด็นนี้ว่าใครจะได้เป็นโค้ชกุนซือคนใหม่ของทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีงานนี้ผมคิดถึงโค้ชซิโก้อย่างด่วนๆเลยนะ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีกว่าครับ สมาคมฟุตบอลไทยเผยบทสรุปทีมชาติไทยกับเวที เอ เอฟ เอฟ ในครั้งนี้ โดยจากคำกล่าวของพลตำรวจเอกดอกเตอร์สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่ได้เปิดเผยถึงบทสรุปทีมชาติไทยกับเวที เอ เอฟ เอฟ ได้ใจความสำคัญนะว่าการก้าวข้ามอาเซียนในความหมายของตนไม่ใช่ว่าต้องเป็นหนึ่งในอาเซียนนะแต่แค่ลดความสำคัญลงใช้เป็นวิธีการที่ในพัฒนานักเตะแทนรายการที่ไม่ใช่ฟีฟ่ารับรองก็ควรจะลดความสำคัญลงไปในครั้งนี้ถ้าหากไทยมัวแต่เสพติดความสำเร็จจะโดนชาติอื่นแซงอย่างแน่นอนซึ่งนั่นหมายความว่าหลังจากนี้การแข่งขันฟุตบอลในระดับอาเซียนที่ไม่ได้มีการรองรับจากทางฟีฟ่านั่นก็คือไม่มีการคิดคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโลกทีมชาติไทยอาจจะไม่ใช้ผู้เล่นชุดหลักลงแข่งขันอีกต่อไปโดยอาจจะใช้ผู้เล่นชุดรองหรือชุดที่มีอายุน้อยกว่าร่วมกันแข่งขันระดับอาเซียนในแต่ละทัวร์นาเมนต์แทนในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าสมาคมจะวางแผนอะไรกันอยู่งานนี้ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ เจลีกโพสต์ถึง เอ็ม เอฟ ทีมชาติไทย สุภโชคสารชาตินะ โดยหลังจากสุภโชคสารชาติกองกลางทีมชาติไทยถูกทางมิไฮโบรเปโตวิชกุนซือใหญ่แห่งทัพซัปโปโร ส่งชื่อในแมตช์การแข่งขันบนเวทีเจลีกลีกสูงสุดของทางญี่ปุ่นเป็นครั้งแรก ในเกมที่เปิดสนามซัปโปโรออซิบิสึสเตเดียมเสมอกับทางนาโกย่าแกรมปัสเอชไป สองต่อสอง แต่เจ้าเช็คสุภโชคสารชาติยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามแต่อย่างใดล่าสุดช่องทางการเจลีกลีกฟุตบอลของญี่ปุ่นได้โพสต์ข้อความส่งกำลังใจให้กับทางสุภโชคสารชาติที่ยังไม่ได้รับโอกาสในการลงสนามในเกมแรกด้วยข้อความที่ว่าจากไม่มีชื่อในทีมสู่การมีชื่อสำรองอยู่ข้างสนามยังไม่ได้รับโอกาสแต่ใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะสู้ต่อไปในเกมหน้าสุภโชคสารชาติ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปสุภโชคสารชาตินะฮะลุ้นลงสนามให้กับทางฮอกไกโดคอนเซซัปโปโรบุกเยือนชินโชนันเบมาเล่วันที่ เจ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้ เป็นในว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ กุนซือทีมชาติไทยเปิดใจหมดเปลือกทำไมถึงถล่มเอาชนะคู่แข่งซัดยับขนาดนั้น โดยทางพิภพอ่อนโม ช้างศึก ยู สิบหก ปีเริ่มต้นด้วยชัยชนะแต่เชื่อทีมยังทำได้ดีกว่านี้โดยทีมชาติไทย ยู สิบหก ปีเอาชนะบรูไนไป ห้าต่อศูนย์ ในเกมแรกของศึกชิงแชมป์อาเซียนพร้อมขึ้นนำจากฝูงของกลุ่มเรื่องของชัยชนะและการเริ่มต้นก็ถือว่าเรานั้นเริ่มต้นกันได้ดีแต่ยังมีข้อแก้ไขมากมายที่เราต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขในเรื่องของการเล่น ในเรื่องของวิธีการเล่นเรานั้นมีอยู่แล้วแต่การเจอคู่ต่อสู้ที่แตกต่างกันเราก็จะยังเน้นเรื่องวิธีของเราเสมอหลายคนอาจจะได้ยินชื่อชั้นแต่ฟุตบอลเยาวชนไม่แตกต่างกันมากมายนักแต่ละทีมก็มีความสามารถเราต้องมองเกมต่อเกมและก็ทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะโดยโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก ปีจะลงสนามนัดที่สองของศึกชิงแชมป์อาเซียนพบกับทางสปป.ลาวที่สนามมากูโวโจฮาโจในวันที่ สี่ สิงหาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ทำไมไม่จัดกันเองเวียดนามวิจารณ์สนามอินโดก่อนเจอตอกกลับในครั้งนี้ โดยแฟนเพจอย่างเป็นทางการของสมาคมฟุตบอลเวียดนามหรือว่า วี เอฟ เอฟ โพสต์วิจารณ์สนามสุลต่านอากุงสเตเดียมสนามในอินโดนีเซียจนกลายเป็นประเด็นดราม่าเลยนะ หลังจากที่ทางแฟนเพจนะฮะเรียนดงบองดาเวียดนามหรือว่า วี เอฟ เอฟ ซึ่งเป็นแฟนเพจอย่างเป็นทางการของสมาคมฟุตบอลเวียดนามได้ไลฟ์สดพร้อมกับวิจารณ์สภาพสนามสุลต่านอากุงสเตเดียมสนามที่ใช้ทำการแข่งขันศึกชิงแชมป์อาเซียน ยู สิบหก ปีของเจ้าภาพอินโดนีเซียโดยมีภาพโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซด้วยนะว่าทีมชาติเวียดนาม ยู สิบหก ปีจะเล่นที่สนามสุลต่านอากุงในสองนัดแรกกับสิงคโปร์ชุด ยู สิบหก ปีและก็ฟิลิปปินส์ ยู สิบหก ปีอย่างไรก็ตามนักเตะและก็สตาฟโค้ชรับสภาพของสนามแห่งนี้ไม่ได้นะเพราะไม่เป็นไปอย่างที่คาดคิดเอาไว้รวมไปถึงคุณภาพของสนามหญ้าและก็พื้นสนามหญ้า โดยผู้เล่นจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเมื่อเล่นในสนามแห่งนี้ ต่อมาในด้านของสนามฟุตบอลอินโดนีเซียก็ไม่พอใจและก็ออกมาตอบกลับพร้อมตั้งคำถามว่าทำไมถึงไม่เสนอตัวเป็นเจ้าภาพเองซึ่งทำให้เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมานี่เป็นเพียงทัวร์นาเมนต์ของ ยู สิบหก ปีเท่านั้นไม่จำเป็นจะต้องใช้สนามตรงนี้ดีที่สุดหรอกนะมันดีแล้วที่ทางอินโดนีเซียกล้าเสนอตัวเป็นเจ้าภาพแต่ขณะที่ประเทศอื่นๆนั้นทำไม่ได้นอกจากนี้ เอ เอฟ เอฟ เองก็ไม่ได้สนับสนุนเงินทุนสำหรับการจัดทัวร์นาเมนต์ ยู สิบหก ปีถึง ยู สิบเก้า ปีด้วยทำไมเวียดนามไม่เสนอตัวเป็นจัดการจัดเจ้าภาพในครั้งนี้เองนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรเกิดประเด็นดราม่าจนได้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ใครเก่งกว่ากันเทียบสถิติซูราก้าปะทะดูเยสก่อนจะฉากกันในศึกไดกินในครั้งนี้ โดยเทียบสถิติสองปราการหลังพันแกร่งเบรบินซูราก้ากำแพงเหล็กปราสาทสายฟ้าปะทะกับทางอันเดรสตูเยสจอมเก๋าเดอะรับบิดก่อนจะฟาดแข้งในศึกไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสอง โดยทางไทยลีกนะฮะได้ออกมาเปิดเผยสถิติของสองกองหลังคนสำคัญของทั้งบุรีรัมย์โดยเป็นการหยิบยกเบรบินชูราก้ามาเทียบสถิติกับดาวเตะจอมเก๋าตัวเก่งของบีจีปทุมอย่างอันเดรสตูเยสก่อนที่ทั้งคู่จะมีคิวลงฟาดแข้งกันในศึกโหมโรงก่อนจะเปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สำหรับสถิติของเบรบินซูราก้าจากแคมป์ปราสาทสายฟ้าลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบหก นัดในศึกไทยลีกมีสถิติการเข้าปะทะสำเร็จ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัดบอลได้ สามสิบ ครั้ง เคลียร์บอลด้วยการมงไปทั้งหมด สี่สิบสาม ครั้ง และก็มีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลแม่นยำอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าฝั่งของอันเดรสตูเยสแนวรับจากทางเดอะรับปิดลงเล่นไปทั้งหมด ยี่สิบ นัด เจ้าตัวเข้าปะทะสำเร็จสูงถึง แปดสิบแปดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ตัดบอลได้ถึง สี่สิบสอง ครั้ง เคลียร์บอลด้วยการมงไปถึง สามสิบสาม ครั้ง ผ่านบอลแม่นยำที่ แปดสิบสองจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ และสามารถขึ้นไปทำประตูได้ สาม ประตูทั้งนี้บุรีรัมย์จะโดนแข่งกับทาง บีจีปทุมในศึกไดกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสอง วันเสาร์ที่ หก สิงหาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา จังหวัดนครราชสีมา ถ่ายทอดสดทางช่อง เอ ไอ เอส Play และก็ พี พี ที วี ห้อง เอช ดี สามสิบหก ครับนะผมเป็นว่างานนี้ก็เปรียบเทียบนะฮะ ว่าระหว่างเรบินซูราก้ากับทางอันเดรสตูเยสใครจะเจ๋งกว่ากัน จากการดูสถิติแล้วเนี่ย โอ้โห สูสีกันมากเลยนะฮะ แต่ดูแล้วต้องยกให้กับทางเรบินซูราก้ามากกว่านะ ในเกมเกมนี้ แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องไปดูที่เกมกันว่าจะเป็นเช่นไร เกมจะเป็นตัวตัดสินว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ